안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ กลับมาอัปเดตเรื่องราวของ LISA กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงนี่เลย LISA นะครับซูเปอร์เชฟอีกแล้ว ครั้งนี้เนี่ย LISA นะครับไม่ได้พาทุกคนไปชิมไปกินอาหารร้านไหนขนมร้านไหนขนมไทยใดๆเลย แต่ว่า LISA เนี่ยเขามาโชว์ mix and match ของกินนะครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยรับรู้ถึงรสชาติใหม่ที่แบบน่าลองมากๆเลย ซึ่งเมนูนี้เนี่ย LISA เขาก็บอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยลองทำตามดูนะครับ ออกอยู่ใน Blackpink บี พี เอ็ม นั่นเอง LISA เนี่ยก็นำเอาไอศกรีมนะครับแล้วก็กาแฟมาโชว์กัน mix and match นะครับให้แฟนๆทุกคนได้ดูกันเริ่มกันที่ LISA เนี่ยก็จะเอากาแฟนะครับเทลงไปในไอศกรีมที่เตรียมไว้ ในคลิปเนี่ยน้องคือตั้งใจทำมากๆเลยนะครับ มีการตักไอติมเนี่ยให้เป็นหลุมลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเทกาแฟลงไปในหลุมที่ LISA ขุดไว้นะครับ ก่อนที่จะเอาช้อนไอติมเนี่ยมาตักไอติมที่อยู่ในนั้นเนี่ยพร้อมกับกาแฟเข้าไปชิมนะครับ LISA ก็บอกว่ามันอร่อยมากๆเลย เห็นแล้วเนี่ยก็น่าทานนะครับ คล้ายๆกันกับอะโวคาโดซึ่งถ้าหากใครเนี่ยที่ชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วนะครับ ลองไปทำตาม LISA กันได้เลย เราจะได้รสชาติใหม่ที่แบบเอ้ยมันก็ละมุนดีเหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยเลือกไอศกรีมแบบไหนมาด้วยนะครับ หรือว่าใครที่ชอบทานไอศกรีมอยู่แล้ว อยากลองแบบว่ารสชาติใหม่ๆ รสชาติแปลกๆ แต่ว่าอาจจะถูกใจเนี่ยนี่เลยนะครับ ลองทำตาม LISA กันดู เพราะว่า LISA ชิมแล้วอร่อยมากลิงทุกคนใครไปทำตาม LISA กันมาบ้างแล้วเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ว่าแล้วเนี่ยต้องขอตัวไปหาไอศกรีมแล้วก็ไปหากาแฟมาลองทำตาม LISA กันดูดีกว่าเผื่อว่าเรานั้นเนี่ยจะได้ของกินอะไรใหม่ๆ ที่แบบว่าอร่อยแล้วก็ได้กินเหมือนกับ LISA ด้วยนะครับใครลองไปทำกันมาบ้างแล้วมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างเลือกไอติมอะไรมากินกับกาแฟกัน มากันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องนะครับ LISA ทำโซเอาอีกแล้ว นั่นก็คือแก้วน้ำ Starbucks นั่นเองนะครับที่ได้ทำร่วมกันกับ Blackpink ก็มีแบบว่าสินค้าต่างๆ มากมายของ Starbucks X Blackpink เนี่ยออกมานะครับหนึ่งในนั้นมีแก้วน้ำที่ LISA เลือกว่าชอบที่สุดด้วยเป็นแก้วที่มี glitter วิงวิงวิบวับสวยงามมากๆเลยนะครับ glitter หรือว่าเพชรที่ติดคริสตัลที่ติดเนี่ยก็จะออกแนวแบบว่าสี pink pink ตัดกับตัวแก้วแล้วก็โลโก้ของ Starbucks สวยมากๆเลย LISA เนี่ยชอบแก้วอันนี้มากๆ แล้วก็บอกว่าสวยมากนะครับเมื่อ LISA บอกว่าชอบแล้วยังไงแฟนคลับนะครับไม่ยอมปล่อยให้ LISA เนี่ยชอบคนเดียวแน่นอน ชอบตามเลยนะครับทันทีเลยขอให้ LISA เลือกปุ๊บเนี่ยแฟนคลับพร้อมปักใจรักสิ่งนั้นไปโดยแบบว่าไม่ได้คิดอะไรเลย LISA ชอบเท่ากับแฟนคลับชอบ LISA บอกว่าใช่พี่บลิงทุกคนก็คือใช่นะครับมุ่งตรงเข้าไปที่ Starbucks ทุกร้านที่วางจำหน่าย ซื้อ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 เมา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 มานะครับสุดท้ายแล้วในตอนนี้เนี่ยประกาศโซเอาเลยนะครับแก้วนี้เนี่ยก็จะเป็นแก้วเก็บความเย็นนะครับสีชมพู มีการปักเพชรแบบว่าระยิบระยับสวยงามมากและลิซ่าก็ชอบสุดๆก็เลยโซเอาไปเลยนะครับโซเอาไปจากแก้วน้ำที่มีในตอนนี้รุ่นนี้เนี่ยโซเอาไปใบเดียวเท่านั้นนะครับไปแบบรุ่นเดียวเลยที่โซเอาแวะกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับแบบว่าเล็กๆน้อยๆแล้วกันกับความน่ารักของมามีลิซ่านั่นเองที่เล่นกับน้องแมวอยู่ที่บ้านที่เกาหลีนะครับแล้วก็ลง ไอ จี Story ให้เราเนี่ยได้ดูกันด้วยมีการแบบพูดคุยกันด้วยเป็นภาษานะครับภาษามามีกับหมาแมวนั่นเองในสตอรี่นี้เราก็จะได้เห็นลิซ่านะครับใช้เสียงสองกับน้องแมวไปอีกหนึ่งเลยเป็นข้อความนะครับพูดคุยกันแฟนๆเนี่ยแปลมาก็ประมาณว่าถามน้องแมวว่าเป็นอะไรหิวหรอหิวหรือเปล่านะครับแต่เป็นเสียงที่น่ารักมากๆเลยลิซ่าเวลาอยู่กับสัตว์เลี้ยงก็คือเป็นเด็กน้อยอีกหนึ่งนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเด็กน้อยธรรมดาเป็นเด็กน้อยที่เป็นหมามีด้วยอยู่บ้านเล่นกับน้องหมาน้องแมวกับ L Family ลิซ่าคงจะมีความสุขแล้วก็ได้ฮิวหัวใจตัวเองเต็มที่เลยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่เรานั้นนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ติดตามกันใครชอบเรื่องไหนอะไรยังไงคอมเมนต์กันมานะครับหรือว่าใครเนี่ยที่ซื้อแก้วนี้มาแล้วหรือว่าได้แก้วนี้มาครองแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ